คนรักครอบครัวทุกท่านนะครับ วันนี้บอกรักด้วยประกันครับ มีเรื่องดีๆ มาแบ่งปันกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิธีการป้องกันการเกิดอัคคีภัยด้วยการเลือกใช้สายไฟฟ้าที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ข้อแรกครับ เราเลือกใช้ สายไฟฟ้าที่มีมาตรฐานนะครับ มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือมอก.นะครับ เพราะว่าสายไฟเหล่านี้เนี่ยก็ได้รับการ ตรวจสอบในมาตรฐานนะครับที่ทั่วโลกยอมรับนะครับระดับสากลนะครับ ข้อ2ครับก็ให้เลือก สายไฟฟ้าที่ใช้งานเนี่ยนะครับ ห้ามนำสายไฟฟ้าที่เหมาะสำหรับการเดินภายในอาคาร ไปใช้ภายนอกอาคารนะครับ เพราะแสงแดดจะทำให้ ฉนวนนั้นเปื่อยขาดได้ง่ายทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ง่ายนะครับ และข้อ3ครับ ให้เลือกใช้สายไฟฟ้าให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ สายที่เดินในผนังนะครับ เดินบนผนังนะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะเดินใต้ดินเนี่ยก็ให้ใช้สายไฟชนิด NYY นะครับ แล้วก็มีการร้อยท่อเพื่อป้องกันการฉีกขาดของสายไฟเพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ และก็ข้อ 4 ที่นำมาฝากในวันนี้ก็คือให้เลือกขนาดของสายไฟครับให้เหมาะสมกับ แรงดันนะครับกระแส นะครับที่จะใช้งานนะครับ โดยดูจากขนาดของฟิวส์และขนาดของเมนเบรกเกอร์ที่ใช้ ในการต่อใช้งานไฟฟ้า ในตรงนั้นนะครับ และก็อย่าลืมครับทำประกันอัคคีภัยครับ เพื่อป้องกัน ความเสียหายนะครับ เพื่อชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้น ในกรณีที่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรและเกิดไฟไหม้ขึ้นได้นะครับ พบกับเคล็ดลับดีๆครับในการปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อคนที่คุณรักครับกับบอกรักด้วยประกันในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Instagram นะครับ และช่องทางทุกช่องทางในโซเชียลที่เราสามารถจะนำข่าวสารที่ดีเหล่านี้ไปบอกแก่ทุกท่านได้ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ